ทำไมคุณถึงดูถูก ประเทศไทยแผ่นดินเกิดได้ขนาดนั้น สวัสดีครับทุกคนพบกับบ่าวบึงกาฬอีก วันหนึ่งนะครับผม เกิดประเด็นนะครับจากในคลิปที่แล้วนะครับ มีพี่น้อง คนไทยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่า ผมนะครับ ดูถูกประเทศไทยนะครับ แล้วก็ดูถูกแผ่นดินเกิดที่ผมเคยเกิดมานะครับ ในคอมเมนต์นะครับผมในคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ว่าอยู่บ้านเรานะครับอดๆอยากๆนะครับ หาเงินไม่พอใช้นะครับ หาเงินลำบากนะครับ ผม อยากมาทำงานที่ taiwan นะครับ ผม ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ คือเป็นคลิปที่ผมพูดเกี่ยวกับค่าแรงนะครับ ค่าแรงในประเทศไทยแล้วก็ ค่าแรงใน taiwan แล้วก็การทำงานชีวิตการเป็นอยู่นะครับผม นะครับ คือ ผมต้องเท้าความไปจนถึงตอนผมอยู่บ้านนะครับ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอพูดเป็นภาษากลางก็แล้วกันนะครับ ผม เพราะว่าเผื่อ ท่านที่ฟังนะครับท่านที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้ามาฟังนะครับ อาจจะฟังภาษาอีสานก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษากลางดีกว่านะครับ ผม ครับคือเป็นอย่างนี้ครับทุกคนนะครับ คือคลิปนั้นเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับการมาทำงานนะครับ ที่ taiwan แล้วก็ การทำงานที่ไทยนะครับ ผมซึ่งบ้านผมเนี่ยนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรพื้นที่เกษตรกรนะครับ ผมพูดถึง เดือนที่มันหาเงินที่ยากลำบากนะครับ ก็คือหน้าฝนช่วงหน้าฝนนะครับ ผม ช่วงนั้นจะเป็นเดือนที่หาเงินลำบากที่สุดแล้วก็ หาเงินยากมากนะครับ เพราะว่า ฝนก็ตกนะครับ ผม ซึ่งจังหวัดบึงกาฬนั้นนะครับ เป็นจังหวัดสวนยางพารานะครับ ผม ก็ถ้าเกิดว่าฝนมันตกเนี่ยนะครับ ผม เราก็จะกรีดยางไม่ได้นะครับ เราก็ไม่มีรายได้กันนะครับ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ ผม จะปลูกอะไรก็ สินค้าราคาเกษตรก็ตกต่ำไปหมดนะครับ ปลูกข้าวก็ราคาตกต่ำนะครับผม เลี้ยงหมูนะครับ หมูก็เป็นโรคนะครับ ผม ก็ได้หยุดเลี้ยงไปนะครับ ผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ผม ก็ราคาก็ตกต่ำอีกนะครับ อันนี้คือพูดในหลัก ความเป็นจริงนะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ ผม มันจะมีช่วงหนึ่งที่ ราคาไอ้วัวราคาควายนะครับ ผม มันพุ่งสูงขึ้นนะครับ ผม เมื่อก่อนนี่วัวควายแม่ลูกคู่หนึ่งไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ตลาดวัวตลาดควายแถวบ้านเรานะครับ ผม แต่ทุกวันนี้ ตัวละหมื่นตัวละ 4-5,000 นะครับ มีให้เห็นนะครับทุกคนนะครับผม ทีนี้นะครับ ผมอยากบอกว่า ใจผมนะ ยังอยากกลับบ้านนะครับ ยังคิดถึงบ้าน ยังรักประเทศไทยนะครับผม ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าอยู่บ้านเราหรอกครับทุกคนนะครับ อยู่ไทยเราอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับผม เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ แล้วผมก็รักมาก รักบ้านเกิดนะครับผม ซึ่งผมก็เกิดในรัชกาลที่ 9 นะครับผม ในหลวง ร.9 นะครับ ท่านก็ได้ตรัสไว้นะครับว่า อยู่แบบพอเพียงนะครับผม ซึ่งนะครับ ผมก็ ดำเนินชีวิตมาแบบนั้นโดยตลอดนะครับ แต่ว่า ด้วยยุคสังคมในปัจจุบันนะครับผม ทั้งค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ ของข้าวของอะไรที่มันแพงขึ้นนะครับผม เราก็ต้องกินต้องใช้นะครับ มันก็ทำให้ค่าครองชีพเรามันสูงขึ้นนะครับ อยู่บ้านนอกใช่ว่าจะค่าครองชีพจะไม่สูงนะครับทุกคนนะครับ แต่ก็สูงเหมือนกันนะครับผม นี่เฉพาะครอบครัวของผม ก็ มีคนแก่มีเด็กนะครับ ก็ทำให้ ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับขึ้น เป็นเงาตามตัวนะครับ ผมก็เลยต้องได้ดันด้นมาที่ต่างประเทศนะครับทุกคนนะครับ ซึ่งถามถึงความรักชาติผมก็คนหนึ่งแหละนะครับ ที่เป็นคนที่รักชาตินะครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็ยังหาทางอยากจะกลับไปที่เมืองไทยอยู่นะครับผม ถ้ามีช่องทางนะครับผม ใช่ว่านะครับมาทำงานต่างประเทศแล้วนะครับ มันจะสำเร็จนะครับ มันไม่สำเร็จนะครับทุกคนนะครับ จริงอยู่นะครับ ค่าแรงเขาสูงก็จริงนะครับ แต่ว่าค่าครองชีพเขาก็สูงตามเป็นเงาตามตัวเช่นกันนะครับผม นี่นะครับ ได้ยินข่าวว่าค่าแรงที่ taiwan เนี่ย จะเพิ่มนะครับผม ผมมาแรกๆเนี่ย กาแฟป๋องหนึ่งเนี่ย25 บาทนะครับ กาแฟมิสเตอร์บาวที่ผมชอบกินนะครับ25 บาทนะครับ ในปี 68 นี้นะครับ ขึ้นมาเป็นกระป๋องละ 30 บาทนะครับ ทุกคนนะครับ ขึ้นมาเป็นกระป๋องละ 30 บาทนะครับผม ขออภัยนะครับเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถ วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เป็นถนนนะครับ แล้วก็มีแววจะขึ้นอีกเป็นราคา 35 บาทนะครับผม ในปี 69 นี้นะครับ น่าจะไม่ถึงปี 69 นะครับ น่าจะไปปลายปี 68 นะครับ ราคากาแฟที่ taiwan ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับทุกคนนะครับ จริงอยู่ค่าแรงมันสูงนะครับทุกคน แต่ว่า ค่าครองชีพหรือค่าของใช้อะไรต่างๆนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับผม ก็ต้องประหยัดเอานะครับ ก็ต้องประหยัดเอานะครับผม ก็ดีอย่างที่ว่าเราหาเงินจากที่นี่ปุ๊บ แล้วก็ส่งเงินกลับไปประเทศไทยนะครับ แลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยของเรานะครับ ก็ได้เรทราคาที่ดีอยู่นะครับผม ดี ไม่ใช่บาทต่อบาทนะครับผม ก็ดีอยู่นะครับ ช่วงนี้นี่ 10,000 จะได้ประมาณ 300-400 ประมาณนี้นะครับ มีช่วงหนึ่งขึ้นถึงหมื่นละพันก็มีนะครับ ที่ taiwan นะครับผม เป็นเงิน taiwan นะครับ ซึ่งครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ทำเกษตรนะครับ ทำไร่ทำนานะครับผม ซึ่งบรรยากาศที่บ้านเรานะก็ดีมากนะครับผม ผมก็ยังคิดถึงบ้านอยู่นะครับผม ผมไม่ได้ลืมบ้านเกิดนะครับ ผมแค่อยากมาหาทุนนะครับ เพื่อจะไปสานฝันของผมนะครับ ให้ฝันของผมนั้นเป็นจริงนะครับทุกคน เพื่อจะไปหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ เหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ ทีนี้ ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าย้อนไปได้นะครับ เหมือนสมัยก่อนนะครับผม สมัยผมเป็นเด็กนะครับ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมมีความสุขมาก ผมบอกเลยนะ เพราะว่า ตื่นเช้ามา พ่อแม่ก็ไปทำนานะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทุกคนนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปทำไร่ไถนาตามฤดูกาลตามปกตินะครับ แล้วผมก็ชอบไปนะครับ เพราะว่าผมอยู่กับธรรมชาตินะครับ เป็นความสุขนะครับผม มันไม่มีเรื่องเงินเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในครอบครัว ทำให้ครอบครัวต้องซีเรียสต้องเครียดนะครับผม คือเช้ามาก็ออกไปทุ่งนานะครับ อยู่กับวัวกับควายนะครับ อยู่กับปูกับปลา อยู่กับไร่กับนานะครับ ท้องทุ่งนาสีเขียวนะครับผม พอถึงฤดูการเก็บเกี่ยว อยู่กับท้องทุ่งนาสีทองนะครับ กลิ่นอายของท้องทุ่งนะครับ เป็นอะไรที่ผมมีความสุขที่สุดนะครับ แล้วก็บรรยากาศสภาพอากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีที่บ้านนอกนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากกลับไปอยู่แบบนั้นนะครับทุกคนนะครับ ผมอยากกลับไปอยู่แบบนั้นมากๆเลยนะครับผม เพียงแต่ว่าตอนนี้ ผมจะหาทาง ผมจะทำยังไงนะครับ ให้มันกลับไปอยู่อย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศแบบนั้นนี่มันมีความสุขมากๆครับ การได้อยู่กับครอบครัวนะครับ ได้อยู่เมืองไทยนะครับ ได้อยู่บ้านเกิดนะครับผม ซึ่งทุกคนก็ต่างถวิลหา แล้วก็เป็นความฝันแล้วก็ความสุขของหลายๆคนนะครับผม ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่รักประเทศไทยไม่แพ้กว่าใครนะครับผม เพราะว่าครอบครัวผมก็อยู่เมืองไทยเนาะนะครับผม ซึ่งที่ผมเดินทางมาทำงานที่ taiwan นี่ก็คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับผม คือ ก็ต้องหาเงินไปหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ ครอบครัวเราถึงจะได้ไปต่อนะครับผมทุกคนนะครับ จะได้ไม่ได้ขายไร่ขายนาขาย สวนนะครับ ขายที่ขายทางนะครับผม คือผมก็ต้องตัดสินใจต้องได้มาทำงานที่นี่นะครับ ทุกคนนะครับ ซึ่ง ผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ หวังว่าทุกท่านก็จะเข้าใจ <laughs> นะครับ อย่าดราม่ากันเลยนะครับ คือมันมีคนเขาเข้ามาคอมเมนต์ผมนะครับว่า ในคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับชีวิตแรงงานใน taiwan เนี่ยว่า พี่คะตอนนี้หนูลำบากมากนะครับ อยู่ไทย อดอดอยากอยากๆนะครับ อยากให้แฟนมาทำงานที่ taiwan นะฮะต้องทำยังไง ผมก็เลยทำคลิปแบบ นั้นออกไปทำคอนเทนต์แบบนั้นออกไปนะครับ ทุกคนนะครับ ก็อย่าเคืองกันเลยนะครับ ผม คือคนที่เขาเดือดร้อนน่ะ ผมก็มองเห็นตัวเองตอนนั้นน่ะ ผมเดือดร้อน คือผมอยากมาทำงาน เพื่อจะหาเงิน ไปซื้อข้าว ซื้อกับข้าว ซื้อของใช้ที่มันจำเป็นยามเจ็บยามป่วยนะครับได้พาพ่อพาแม่พาลูกพาเมียไปหาหมอ นะครับ คือผมเข้าใจตอนนั้นเลยนะครับ ผมเหลือเงินไม่กี่บาทนะครับ ช่วง ในปี 67นะครับ ผมก่อนที่ผมจะมาที่นี่นะครับลำบากมากนะครับ มีรถรถก็จะโดนยึดนะครับ เขาโทรมาตามเป็นไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะครับ ผมอันนี้คือผมพูดความจริงเลยนะครับ ผม เปิดใจเลยนะครับว่า ลำบากมากจริงๆนะครับ ช่วงนั้น ผมก็เลยดันด้นนะครับ หาทางมา ที่ taiwan นี่แหละครับ เป็นประเทศที่มาได้ไวที่สุดและเร็วที่สุดนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผม ก็ฝากกันไว้นะครับ ส่งท้ายนะครับ ก็คือผมยังรักประเทศไทยนะครับ ผมยังเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนอยู่นะครับว่า ให้ทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ผม ขอให้ประเทศไทยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผม ขอให้ผ่านไปนะครับ ในวิกฤตในครั้งนี้นะครับ ผม ก็รู้แหละว่ามันแย่แค่ไหนนะครับ ผมอยู่บ้านเรานะครับ ผมไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่า คือคนรากหญ้าอย่างพวกผมเนี่ยนะครับ ก็คือ อยู่ไม่ได้จริง ๆ นะครับ ผม อยู่ไม่ได้จริง ๆ นะครับ ผมค่าครองชีพสูงค่าแรงต่ำนะครับ มันไม่ balance กันนะครับทุกคนนะครับ ของก็แพงขึ้นนะครับ อันนี้คือหลัก อันนี้คือความจริงนะครับ ที่ทุกคนต้องพบเจอในทุกๆวันนะครับ จริงอยู่คนที่มีความรู้ความสามารถเขาก็หาเงินได้นะครับ ผมแต่คนรากหญ้านะชาวนาชาวไร่อย่างผมเนี่ยนะครับ ก็อยู่อย่างลำบากนะครับ ผม ก็ฝากกันไว้นะครับ ขอให้คนไทยทุกคนฝ่าวิกฤตไปให้ได้ในช่วงนี้นะครับ ผม ยิ่งช่วงนี้การเมืองกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ผมก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับ ผม ถ้ามีโอกาสหรือ มีจังหวะดีๆนะครับ ผมจะกลับไปที่ไทยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมรักเมืองไทยนะครับ ผมชอบอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ อยู่กับท้องไร่ท้องนานะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ผมเหมือนเดิมครับผม ผมยังรักเมืองไทยครับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ